สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เจริญรุ่งเรืองแทรคเตอร์นะครับ มีรถขุดเล็กนะครับ เก่านอกมานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับ รถเข้าใหม่นะครับ มาวันนี้เลยนะครับ เป็น Gobeco SK60 นะครับ รุ่น 10 นะครับ เก่านอก ยังไม่เคยใช้งานที่ไทยนะครับ รถสวยนะครับ ปีใหม่นะครับ เดี๋ยวรับชมรถภายนอกกันก่อนนะครับ รถติดฟิล์มให้แล้วนะครับ ติดฟิล์มวันนี้เลยนะครับ ฟิล์มใหม่เปลี่ยนถ่ายของเหลวใหม่นะครับ สวยๆกันเลยครับ รับชมรถด้านนอกกันก่อนนะครับ นี่เลยนะครับ นะครับ ตัวรถสวยนะครับ body สวยนะครับ สีสวยนะครับ สีเดิมนะครับ มีสติกเกอร์คาดนิดนึงนะครับ ด้านบนนะครับ สวยๆนะครับ มาดู boom arm นะครับผมครับ บูสลักแน่นทุกจุดนะครับ boom arm สวยนะครับ บูมนะครับ สวยๆเลยนะครับลูกค้า ไม่มีแตกไม่มีปะนะครับ arm สวยนะครับ มูกี5ฟันขนาดใหญ่นะครับ ดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ด้านหนึ่งนะครับ arm สวยนะครับ บูมสวยบูทสลักแน่นซีลไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับ arm สวยนะครับ มาใบมีดนะครับ ใบมีดกิ๊กนะครับผม แห้งทุกจุดนะครับคันนี้นะครับมาดูช่วงล่างนะครับผม ใบแท็กหนานะครับ ล้อนำเต็มนะครับ เฟรมสวย นะครับ sprocket นะครับหนามหนาๆเลยนะครับ ใช้งานน้อยครับคันนี้นะครับผม อีกด้านหนึ่งนะครับ รถด้านล่างแห้งนะครับผม นะครับ sprocket หนามหนาๆเลยนะครับ บูทโซ่นะครับ สวยๆอยู่เลยนะครับ ใบแท็กหนาเตอะนะครับ เฟรมสวยๆนะครับ เก่านอกนะครับ ยังไม่เคยใช้งานที่ไทยนะครับ มาดูเพจกันนะครับ นะครับเพจเป็นครับโกเบ SK60 รุ่น 10 นะครับ Made in Japan นะครับผม ปี 2021 นะครับผมตัวนี้นะครับ มาดูระบบนะครับ มาดูแพ control นะครับ แพ control แห้งนะครับ แห้งสวยๆเลยนะครับ กิ๊กเลยนะครับผมคันนี้นะครับ ดูอีกด้านหนึ่งนะครับ แผงหม้อนงหม้อน้ำนะครับ แล้วก็ แผงคอมเพรสเซอร์แอร์นะครับ สวยๆนะครับ ดูเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์นะครับ เป็นเครื่องยนต์ยันมานะครับ 4 TN นะครับ V94 นะครับ แห้งๆเลยนะครับ สวยๆเลยนะครับ เครื่องแห้งปั๊มแห้งนะครับ สติ๊กเกอร์เดิมอยู่ครบนะครับ สวยๆเลยนะครับ ดูเครื่องแห้งๆเลยนะครับ ปั๊มนะครับ ปั๊มเป็นปั๊มนิ้วนะครับ ด้านนี้นะครับ ปั๊มนิ้วแห้งๆเลยนะครับ สวยๆนะครับ ดูห้องโดยสารกันนะครับ เบาะกิ๊กเลยครับผม เบาะสวยกิ๊กหลังคานะครับยังไม่ถอดถุงนะครับ มาดูเจวงเจวัดนะครับ ใช้งานได้หมดนะครับ แอร์เย็นนะครับ เพียงเพราะภายในสะอาดสวยนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ขายนะครับคันนี้นะครับ 630,000 บาทนะครับ เก่านอกสวยๆนะครับ สภาพพร้อมใช้งานนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ มาดูมาลองขับกันได้นะครับ รถอยู่ ห่างจากที่ว่าการอำเภอโคกสูงนะครับ3 กิโลนะครับ จังหวัดสระแก้วนะครับ สวยๆเลยบอดี้สวยสีสวยนะครับ สีเดิมครับตัวนี้มีเก็บมุมนะครับ เก็บมุมตามช่วงล่างให้นิดนึงนะครับตัวนี้เป็นรอยถลอกนิดนึงแต่เข้าตู้นะครับ นอกนั้นสวยหมดนะครับ ติ๊กเกอร์เป็นติ๊กเกอร์ gen 10นะครับผม gen ใหม่แล้วนะครับ สวยจริงครับลูกค้าคันนี้นะครับ ลูกค้าท่านใดหาอยู่รีบเลยนะครับ 630,000 บาทนะครับ เก่านอกยังไม่เคยใช้งานที่ไทยนะครับ สวยๆเลยนะครับ ราคาต่อรองได้นะครับ มาคุยกันได้นะครับ มาลองขับกันก่อน หรือสนใจโทรมาสอบถามราคาหรือถามรายละเอียดนะครับ ที่เบอร์โทร 0912425860 นะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับ ตอนสตาร์ทกันนะครับ เสียงเครื่องยนต์ตอนสตาร์ทนะครับ แห้งๆเลยนะครับผม ปิดท้ายแล้วเงียบเลยนะครับผม มาดูด้านแพนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ สอบถามได้นะครับ ครับ เก่านอกนะครับ โกเบ SK60 รุ่น 10 นะครับ Made in Japan นะครับ ผลิตที่ญี่ปุ่นนะครับ ใช้งานที่ญี่ปุ่นนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ลองขับได้นะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ